สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Letter จดหมายรัก คือภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในปีพศ 2547 ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ครับไม่เพียงแต่ทำรายได้ถล่มทลายเท่านั้น แต่ด้วยบรรยากาศเนื้อเรื่องและการแสดงของนักแสดงทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นหนังรักที่อยู่ในใจของผู้ชมหลายท่านมาจนถึงปัจจุบัน และเมื่อ 10 ปีผ่านไปกับหนังรักที่พยายามถ่ายทอดเรื่องราวให้เข้ากับยุคสมัยอย่าง Time Line จดหมายความทรงจำที่หลากหลายกระแสบอกครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาคต่อของ The Letter ส่วนจะเป็นภาคต่อของ The Letter จริงหรือไม่ วันนี้ครับคุณพัตโตพัฒน์ชนพันธารักษ์จะพาเราไปนอกรอบกับผู้กำกับของเรื่องนี้อย่างคุณอุ๋ยดนทรีนิมิบุตรกันครับ
ตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เจอดิว ผมก็บอกกับตัวเองว่า ผมจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ ผมจะไม่ทำให้ดิวต้องเสียน้ำตาอีก
พี่อุ๋ยครับพูดว่า Time Line และจดหมายความทรงจำเนี่ย หลายคนเห็นทั้งหน้าหนังด้วยเห็นบรรยากาศด้วย
ครับ
จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นภาคต่อ ของเรื่อง The Letter ไหม
จริงๆแล้วไม่ใช่เลยฮะ
คนละเรื่องเลย
มันเป็นคนละเรื่องเลยฮะเพียงแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำเป็นคน produce The Letter ด้วย
ครับ
งั้นก็ตอนแรกก็เราจะทำเรื่อง Time Line ขึ้นมาเนี่ยจะพูดถึงความรักก็เลยไปคิดพล็อตที่จะทำเรื่องนี้ขึ้นมานี่คิดไปคิดมาคิดมาคิดไปก็ทำไมไม่ลงตัวสักทีก็ไม่รู้นี่
อันนี้คือแต่แรกเลยนานแล้ว
ครับตอนนี้ก็มานึกถึงว่าจริงๆตอนที่เราทำ Letter เนี่ยเรามีตัวละคร2ตัวที่เราทิ้งท้ายเอาไว้เราเลยยังไม่ได้จัดการอะไรกับมันเลยว่าบทสรุปของชีวิตเขาเป็นยังไงก็เลยไปยืมตัวละคร2ตัวนี้ก็คือแม่กับลูกชายแล้วก็ไปหยิบเอาต้นบ๊วยเอาบรรยากาศต้นบ๊วยมาซึ่งเอามาเขียนใหม่ทั้งหมดไม่ได้ต่อเนื่องจากอันนั้นใดๆเลยจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งเรื่องก็เป็นไทม์ไลน์ของตัวพระเอก
อ่าฮะ ครับ
ของตัวเจมส์จิที่มาเป็นตัวอย่างของหนังเรื่องนี้นะฮะก็ต้องไปดูกันว่าไทม์ไลน์เขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
คือมันก็เริ่มต้นจากคุณแม่คนหนึ่งที่เขามีลูกชายนะแล้วก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่ เด็กๆเล็กๆเลยก็คือสามีหลังจากสามีเสียชีวิตไปเขาก็ต้องดูแลทั้งลูกดูแลทั้งบ้านดูแลทั้งไร่ทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวสิ่งที่เขาทำได้ก็คือว่าแม่เขาต้องฝากความหวังไว้กับลูกชายว่าเมื่อลูกชายโตขึ้นนะก็ต้องมาดูแลไร่ดูแลทุกอย่างแทนพ่อแต่สุดท้ายเนี่ยการตั้งความหวังคุณแม่เนี่ยไม่เคยถามลูกว่าลูกอยากเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ
ครับผม อ่าฮะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของลูกชายนี่แหละนะเป็นไทม์ไลน์ของลูกชายนี่แหละซึ่งได้บอกว่าชีวิตตัวเองเป็นอย่างไรหลังจากเขาตัดสินใจว่าเขาไม่อยากอยู่ใต้ร่มเงาของใครเขาไม่อยากอยู่เขาไม่อยากทำตรงนี้เขาอยากจะไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง
แทนนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมในจดหมายนี้บอกว่าแทนเอ็นติดคณะวารสารที่กรุงเทพแม่ว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอะ
ไม่มีอะไรผิดหรอกแม่ แทนไม่ได้เลือกคณะเกษตรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ทำไมแทนทำแบบนี้อะ
คือฟังเรื่องแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะซีเรียสเหมือนกันนะดราม่าเหมือนกันแต่หลายคนเห็นภาพมาว่าเป็นเจมส์จิเป็นเต้ยจรินทร์พรค่อนข้างจะเป็นดาราวัยรุ่น
ครับ ครับ ครับ
คงต้องถามว่าทำไมถึงเลือกเขาเหล่านี้อย่างเจมส์เนี่ยเป็นเพราะกระแสด้วยไหมพี่ครับ
ผมรู้จักเจมส์ที่กองถ่ายพี่นกฉัตรชัยฮะ
ครับผม
ตอนนั้นเขาถ่ายคุณชายจุฑาเทพก็อยู่ยังไม่ได้ออกอากาศเลย นะฮะคุณชายทั้งหลายก็
เพราะฉะนั้นยังไม่ดังแน่นอนตอนนั้น
กำลังถ่ายทำอยู่แต่ตอนนั้นเนี่ยเจมส์จิรายุเขาเป็นคุณชายหมอเพราะนั้นเขาจะต้องเรียบเนียบหวีผมเรียบเรียบใส่แว่นตาผมก็ดูแรกๆก็ดูรู้สึกว่าเอ๊ะน้องคนนี้ดูเรียบร้อยเรียบร้อยจังเลยไม่น่าจะใช่นะ
ครับ ใส่แว่นด้วยนะตอนนั้น คิดว่าจะเล่นไม่ได้
ไม่น่าจะใช่ character ของเราทีนี้พอไปคุยกับพี่นกเขาบอกพี่นกบอกเฮ้ยเด็กคนนี้เป็นเด็กต่างจังหวัดเมื่อก่อนนี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นอยู่ต่างจังหวัดเป็นไม่ใช่เด็กเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอก
อ๋อเจมส์นี่อย่างนั้นเลยฮะนี่ตัวจริงเป็นอย่างนั้นเลย
ฮะแล้วเราก็ก็น่าสนใจก็เลย
ครับ
เรียกน้องเขาเข้ามา casting คือเมื่อเราได้ผมได้เจมาแล้ว ก็มองหานางเอกหรือว่านางเอกผมน่าจะเป็นใครคือตอนแรกผมก็คิดถึงชั้นเดียวอะคิดถึงหา นางเอกสักคนที่เขาเหมาะสมกันส่วนสูงใกล้เคียงกัน ซึ่งพอมานั่งไตร่ตรองอีกทีหนึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะมันชั้นเดียวเกินไปนะฮะนี้ถ้าเกิดเราจะคิดให้ลึกไปกว่านั้นอีกเนี่ยจริงๆแล้วการจะเติมเต็มกันและกันเนี่ยมันควรจะเป็นคนที่ไม่เหมาะสมกันมากนะฮะ ผมก็เลยตั้งนางเอกไว้ว่าหนึ่ง อย่าสูงมาก อย่าสวยมาก อย่าเรียบร้อยอย่าแบบดูเป็นอย่าดูเป็นนางเอกนางเอกแล้วก็เต้ยจรินพรก็ เด้งขึ้นมาในความรู้สึก
แปลว่าตอนนี้เต้ยต้องรู้แล้วว่าเขาไม่สวยมากนะ <laughs> เขาไม่น่ารักมาก
ผมว่าเขาทราบแต่เขาน่ารักมากเขามีเสน่ห์มากความมีเสน่ห์เนี่ยมันมองได้ตลอดเวลานะฮะในการแสดงหรือในตัวจริงของเขาในแต่ละห้วงอารมณ์เนี่ยมันแตกต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะน่ามองอยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะอ่าฮะ ครับครับ
มันจะน่าสนใจตลอดเวลาว่าทำไมมุมนั้นมีมุมนี้ได้เหรอมีมุมนั้นได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่องนี้รับบทเป็นจูนค่ะ จูนก็จะเป็นคนที่ รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร เป็นคนที่ รู้ว่าตัวเองมีความสุขได้ด้วยเพราะเรื่องอะไรอะค่ะ เคยเกิดอุบัติเหตุบางอย่างตอนเด็กๆ เกิดขึ้นแล้วทำให้จูนรู้ว่าชีวิตนี้มันสั้นมากอะค่ะ จะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นจูนก็จะทำอะไรตามที่เราอยากทำ
จูนพยายามบอกแทนว่าชีวิตเนี้ยมันมีความหมายอะไรมากกว่านั้น ผมว่าจะเป็นส่วนของจูนมากกว่า ที่จะมาเติมเต็มในชีวิตของแทนเพราะแทนเองก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆชีวิตต้องการอะไรอยู่แล้ว มันเหมือนกับจูนมาเติมเต็มชีวิตแทนให้ได้รู้ว่าชีวิตเนี้ยมันควรทำอะไรบางอย่าง
ความฝันของจูนอะคือการได้เห็นโลกกว้างๆได้ไปเที่ยวรอบโลกแล้วแทนอะ
ไม่รู้ดิ แทนแค่ไม่อยากอยู่บ้าน ไม่อยากทำไร่
ทำให้เธอสนใจได้โปรด
แทนชอบพี่ออนเหรอ
ก็ จูน
แทนควรที่จะรู้ตัวเองได้แล้วนะ ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตอะ ไม่งั้นแทนก็จะเป็นคนที่โลเลแล้วก็ไม่มั่นใจอย่างนี้ไปตลอดชีวิต
ฟังพี่อุ๋ยบอกบทสรุปคร่าวๆแบบนี้แล้วเหมือนกับว่าหนังมันมีชั้นเชิงมันลึกไปเรื่อยๆ
ครับ
นี่น่าจะเป็นเหตุผลไหมครับพี่อุ๋ยว่าจำเป็นต้องเลือกอีกสองนักแสดงก็คือพี่ป๊อกกับพี่ปีเตอร์เป็นคนที่ฝีมือสูงมากแล้วก็ได้รางวัลมาหลากหลายเวทีมากนี่คือเหตุผลไหม
ใช่ใช่ ด้วยความเหมาะสมอะนะฮะด้วยขออนุญาตพูดว่าด้วยวัยของนักแสดงต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นได้แล้วก็คนเชื่อได้และฝีมือนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะฮะเขา
ครับ ครับ ฝีมือ ครับ
ป๊อกเป็นคนทำให้ผมนั่งร้องไห้ในกองถ่ายตลอดเวลา
โว้
อันนี้เป็นเรื่องจริงซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำงานไปแล้วก็มีความรู้สึกแบบนี้ ตัวละครของผมเนี่ยจากบทภาพยนตร์เนี่ยจะถ้าอ่านแล้วจะรู้เลยว่าทุกคนจะมีเปลือกซ่อนอยู่ในซ่อนตัวจริงๆเอาไว้ข้างในข้างนอกก็จะเป็นดูเป็นคนล่าเริงดูแต่ข้างในมันจะมีเปลือกหุ้มไว้เพราะฉะนั้นหนังมันจะพูดเรื่องหนังก็คือการกระเทาะเปลือกของแต่ละคนออกมาตั้งแต่แม่เปลือกของแม่ก็คือหุ้มไว้ด้วยเอาความรักของคุณพ่อความรักของสามีเก่ามาหุ้มตัวเองเอาไว้เพื่อจะให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ได้เพื่อตัวเองต่อสู้ไปได้แล้วก็สุดท้ายก็เอาเปลือกของลูกมาไว้มาหุ้มไว้อีกว่าเนี่ยลูกนี่แหละเป็นความหวังอะไรคือทุกอย่างเขาจะมีเพราะฉะนั้นบทสรุปของหนังเรื่องนี้ก็คือว่าทุกคนจะเห็นเนื้อแท้ของตัวเองเนื้อแท้ของแต่ละคนแล้วก็จะรู้สึกว่าโหไอ้ความเป็นเนื้อทำไมเรามีเปลือกกันไว้ทำไมเราไม่กระเทาะเปลือกเราเอาเนื้อแท้มาคุยกันตั้งนานแล้ว
มีอะไรเล่าให้แม่ฟังก็ได้นะแทนเดี๋ยวสิลูก
แม่เห็นแทนเป็นตัวแทนของพ่อมาตลอด มันไม่มีใครแทนที่ใครได้หรอกนะ ไอ้สิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นความฝันของแม่จริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นความฝันของพ่อที่ตายไปแล้วกันแน่แม่
พอออกฉายคุณผู้ชมเข้าไปดูแล้วหนังจบเครดิตขึ้น เขาจะรู้สึกอะไร
คือเขาคงอยากจะ จับมือคนรักไว้แน่นๆแล้วก็บอกรักกัน อันนั้นคือจุดประสงค์หลักของผมเลยอยากให้คนเข้าใจแล้วก็ได้ตระหนักว่าความรักมันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม
ครับครับ อืม ครับ
กรุณามอบความรักให้กันในขณะที่มีชีวิตอยู่เถิด
เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ ยังคง
Time Line จดหมายความทรงจำภาพยนตร์ที่ทำให้คุณผู้ชมอิ่มเอมไปกับความสุขจากความรัก ติดตามได้เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ ส่วนแฟนๆละครคุ้มนางครวญครับ ช่วงหน้าเรามีเบื้องหลังการถ่ายทำของนักแสดงที่ถือว่าเป็นตัวสร้างสีสันความ จอมาฝากกันสักครู่เดียวครับ
น้องรักน้องรัก ถ้าสวยแล้วเดินไปทั่วก็ไม่ว่าอะไรนะ คุณหมอคอยลิกให้ชีวิตก้าวไป
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องดื่ม M Store คุณผู้ชมครับ คุ้มนางครวนละครผีระทึกขวัญที่บอกเล่าเรื่องราวทั้งในอดีตและปัจจุบัน ซึ่งในยุคปัจจุบันที่เป็นแบบละครซ้อนละครนั้น เบื้องหลังการถ่ายทำในยุคนี้ครับ มีนักแสดงท่านหนึ่ง ที่ถือว่าเป็นตัวสร้างสีสันความสนุกทั้งในและนอกจอ นั่นคือคุณมอริสเคครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปนอกรอบกันเลยครับ
นี่ บีบีไม่ยอมนะคะ ที่อื่นมีถ่ายตั้งเยอะแยะทำไมไม่ได้ถ่ายทำไมไปเลือกถ่ายที่คุ้มผีสิงคะ
น้องอาจจะประสาทหลอนไปเองก็ได้
อย่ามาว่าน้องฉันเสพยาเลยนะคะ
ฉันยังไม่ได้พูดเรื่องเสพยาเลยนะคะ
ยังไงฉันก็จะฟ้อง
ไม่ได้ไปฟ้องจะยื่นไง เอาทนายที่ไหน
ฉันจะฟ้องคุณนั่นแหละไม่ได้ฟ้อง
ฟ้องผีเนี่ยนะ
ใน part ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะมี comedy เยอะ แล้วยิ่งพี่มอริสเคพี่โอลิเวอร์ พี่นกเนี่ย เขาจะเข้ากันได้ดีมากกับการต่อมุกไปเรื่อยๆ
ข้อมือมีรอยกรีด
ก็คงคลายได้ที่แล้วกรีดข้อมือตัวเอง
น้องรักน้องรัก
โอ้พี่มอริสเคนี่ต้องบอกว่าตัวท็อปของกองเหมือนกันนะฮะเขาเป็นคนที่สร้างความสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาสร้างรอยยิ้มให้คนอื่น ก็บางซีนมันเครียดแล้วก็เป็นซีนรวมอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ พูดทำอะไรตลกตลกขึ้นมาให้คนอื่นเขาแบบยิ้มกัน
คุณหมอคอยลิกให้ชีวิตก้าวไปพอละแค่นี้แหละ ถ้าพูดถึงน้องตูมตามเนี่ยนะน้องก็มีขนมมาให้กินตลอดเวลา ไม่ได้รักน้องตรงขนมนะคะ รักน้องตรงที่น้องเป็นน้องนี่แหละค่ะ
อยากกินขนมหรือว่าอยากกิน
อยากกินขนมหรือ
อยากกิน
พูดแล้วล่ะค่ะอะไรนะคะ
เวลาเป็นซีนที่เป็นซีนกองถ่ายซีนที่เราแบบ read through หรืออะไรอยู่ในกองด้วยกัน ก็จะเจอกันแล้วก็จะเป็นซีนที่สนุกมาก เพราะว่าทุกคนจะปล่อยมุกกันเฮฮามาก จนถึงขั้นที่ทำให้เรารู้สึกว่า relax แล้วก็ ขำไปกับเขา
ระวังหลังระวังหลัง
เดินไปทั่ว ใช่ เดินตามพี่โอถ้าสวยแล้วเดินไปทั่วก็ไม่ว่าอะไรนะ อันนี้เซ็กซี่แล้วเดินไปทั่วเนี่ยมันไม่ดี ไหนไหนไหนปากปากแล้วปากคุณชอบปากเธอจ้า
ยิ่งแกเล่นกับพี่มอริสเคนี่โอ้โห สนุกมากค่ะ ต้องบอกว่าแบบพี่มอริสนี่ก็คือเป็นนักแสดงที่เก่งมากในการรับส่งอารมณ์เขาจะมีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะแบบว่าให้แกรนได้เล่นด้วย คือจะคอยคิดมุกรับส่งกันตลอดตั้งแบบว่าสนุกมาก
ส่วนความเข้มข้นของละครคุ้มนางครวนคืนนี้ เจ้ายอดล่าสะกดให้ตรีภพเดินมาหาตนที่คุ้มร้าง เพราะที่นี่เธอมีพลังอำนาจมากกว่า แต่แผนการรื้อฟื้นความทรงจำของตรีภพกลับต้องล่ม จะเป็นเพราะเหตุใดนั้น ติดตามได้รายการต่อไปครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ สวัสดีครับ
รายการ